สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาชมความสวยงามของต้นดอกแก้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นแก้วนะคะ ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลของคนไทยเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมมากนะคะ สามารถที่จะนำไปถวายพระได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดอกของเขาจะมีสีขาวสะอาด มีกลิ่นหอมนะคะ วิธีการปลูกนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ถ้าใครจะปลูกก็ควรจะปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ทางด้านทิศตะวันออกของบ้านนะคะ นี่ค่ะ มีคนถามว่าต้นแก้วสามารถปลูกใส่กระถางได้ไหมนะคะ ปลูกได้นะคะ แต่ต้องเป็นกระถางขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าต้นแก้วจะเป็นต้นไม้ที่มีรากเยอะมากนะคะ ถ้าปลูกใส่กระถางขนาดเล็กนะคะ จะไม่โตนะคะ จะมีความแคะแกรนนะคะ ไม่สามารถออกดอกให้เราได้นะคะ เพราะว่ารากของเขาไม่สามารถหาอาหารได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ปลูกใส่กระถางขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เหมาะที่จะตั้งไว้กลางแดดนะคะ เพราะว่าต้นแก้วเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดมากนะคะ นี่ค่ะกระถางขนาดใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ ของเราอายุประมาณสองปีนะคะ ปลูกจากการเพาะเมล็ดนะคะ เขาก็โตได้ขนาดนี้ค่ะ เพิ่งจะออกดอกเป็นครั้งแรกนะคะ ในระหว่างสองปีที่ปลูกมานะคะ นี่ค่ะสวยงามมากนะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ ใบสวยนะคะ รดน้ำนะคะ สองวันครั้งนะคะ สำหรับต้นดอกแก้วนะคะ วางไว้กลางแดดนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ